นะคะต่อไปนะคะลุงขออนุญาตพูดถึง pending order สักนิดหนึ่งนะคะระบบเทรด pending order เนี่ยนะคะเป็นการเทรดโดยใช้กราฟเปล่านะคะเป็นการหาโซนที่มีนัยสำคัญ แล้วเราจะวาง buy limit หรือว่า sell limit เอาไว้นะคะตั้ง TPSL ให้เรียบร้อยแล้วเราก็ไปทำการทำงานอย่างอื่นที่ไม่ใช่การเทรดได้นะคะอันนี้คือการ pending order นะคะเราจะไม่เฝ้ากราฟ pending order ถูกออกแบบมาที่เราไม่ต้องเฝ้ากราฟนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างสำหรับการ วางเทคนิคด้วย Fibonacci นะคะวาง pending order ด้วย Fibonacci ทีนี้ในบทเรียนนุ่นจะสอนตั้งค่า FIBO กับสอนวาง FIBO ว่าเราจะวางจุดไหนนะคะเพื่อที่จะทำให้เราได้ออกออเดอร์ทุกๆวันนะคะเดี๋ยวเรามาดูตัว detail กันนิดหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะจะสามารถนะคะใช้ได้ทั้ง3เทรนด์ไม่ว่าจะเป็น up trend sideways trend แล้วก็ down trend นะคะ แบบเดียวกันเลยนะคะจากตัวอย่างเนี่ยลุงให้ทุนอยู่ที่150นะคะถ้าใครมีทุนไม่ถึงคุณสามารถปรับ lot size หรือไม้ที่ออกได้ ถ้าใครมีทุน150เราจะออกพร้อมกัน3ไม้นะคะเราจะวางทั้ง3ไม้พร้อมกันแต่เขาจะไปเกี่ยว ออกออเดอร์ไม้ไหนก็คือ ต้องอยู่ที่หน้ากราฟอีกทีหนึ่งนะคะอย่างอันเนี้ยเราวางไว้3ไม้เขามาติดทั้ง3ไม้เลยนะคะเขาได้ทั้ง3ไม้เราก็จะได้กำไรประมาณ3ไม้ถ้าเขามาติด1ไม้เราก็ได้1ไม้อะค่ะนะคะ ทีนี้นะคะ TPSL ก็อยู่ที่ SL อย่างต่ำ300 400นะคะจุดนะ TP ก็จะอยู่ที่400 700 1000 แล้วแต่เรานะคะอย่างต่ำก็400นะคะ อ่ะนะคะทีนี้สิ่งที่ ดีที่สุดในระบบนี้ก็คือดอดาวนะคะระบบนี้มีการขาดทุนสะสมค่อนข้างต่ำมีดอดาวที่ต่ำนะคะคืออย่างนี้ท่านดู balance นะคะคือไม่ว่าจะเทรนไหนนะมันไม่เข้าทุนเลยทุนเรามีอยู่150นะคะมันไม่กินทุนเลยนะคะไม่ว่าจากการเทรดครั้งไหนคือมันไม่กินทุนหมายความว่าเขามีดอดาวที่ต่ำผิดติดต่อกัน2ครั้งครั้งที่3ก็ได้คืนนะคะผิด1ครั้งครั้งที่2ก็ได้คืนนะคะดังนั้นเนี่ยนะคะ การขาดทุนเนี่ยไม่ใช่สาระสำคัญละถ้าเรามีดอดาวที่ต่ำนะคะ ถ้ามันผิดแล้วมันได้คืนในลักษณะแบบนี้นะคะผิดแล้วได้คืนได้คืนได้คืนในลักษณะแบบนี้นะคะดังนั้นระบบนี้มีดอดาวค่อนข้างต่ำนะคะจึงมี คนที่นิยมใช้ค่อนข้างสูงนะคะมันเป็นระบบเทรดที่เรียบง่ายแต่ว่าคนส่วนใหญ่จะมองข้ามเราจะไปใช้ไอ้ที่มันยากๆนะคะ จริงๆแล้วมันไม่ยากใช้ระบบเทรดง่ายๆก็ได้ลองไปใช้ที่มันยากๆแล้วมันขาดทุนนะมาใช้อันที่ง่ายๆดูนะคะมันไม่มีอะไรที่ยุ่งยากซับซ้อนอะไรไม่มีนะคะเทรดปกติของเราเนี่ยแหละนะคะด้วยการวาง pending order นะคะนะคะ